ช่วงนี้เนี่ยเรามีนัดหมายกับนะครับหุ้นที่เป็นผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในส่วนของแนวราบนะครับที่ต้องถือว่าเป็น Rising Star ที่น่าจับตามองที่สุด
อืม
หุ้นหนึ่งณขณะนี้เลยนั่นคือ บริทาเนียนะครับเมื่อปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะครับก็สามารถที่จะทำตัวเลขกำไรสุทธิเนี่ยนะครับทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์หรือว่า all time high ขึ้นมาได้ก็แน่นอนครับเดี๋ยววันนี้เราจะได้มาสอบถามถึงปัจจัยที่เข้ามาสนับสนุนผลประกอบการให้ทำ all time high
อืม
ในปีที่แล้วแล้วก็มาดูซิว่าปีนี้เนี่ย
ครับ
มันมีปัจจัยอะไรที่แตกต่างออกไปหรือไม่แตกต่างเนี่ยคือจะมีมากเท่ากับปีที่แล้วหรือมีอะไรที่มันเพิ่มเติมเข้ามานะฮะ
อืม เออ อืมครับ
ในปีนี้นะฮะซึ่งก็จะสามารถสร้างการเติบโตได้อย่างต่อเนื่องอย่างไรนะครับก็เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับทางคุณสุรินทร์สหชาติโภคานันท์ครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทบริทาเนียจำกัดมหาชนหรือว่า BRI นั่นเองครับสวัสดีครับคุณสุรินทร์ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
คุณสุรินทร์เบื้องต้นเดี๋ยวรบกวนช่วย
ครับ
wrap up สักนิดหนึ่งปีที่แล้วเนี่ยปีหกห้านะครับทำผลประกอบการสูงสุดเป็นประวัติการเนี่ยมันมีปัจจัยอะไรหรือองค์ประกอบใดนะครับที่ทำให้สามารถบรรลุตัวเลขดังกล่าวได้แล้วก็ต่อเนื่องมาจนถึงปีนี้เนี่ยมันจะมีภาพที่แตกต่างกันออกไปอย่างไรในเชิงของปัจจัยสนับสนุนครับ
ครับ ครับก็จริงๆปีที่แล้วก็ก็ต้องถือว่าเป็นปีที่ดีของของบริทาเนียเลยนะฮะอย่างอย่างที่ทราบทราบกันอยู่นะครับเราเข้าตลาดมาสักปีเศษๆแล้วก็สร้างผลประกอบการได้ดีในเกือบทุกด้านนะครับถ้าจะให้
อืม
wrap up หลักๆเราก็คงจะต้องต้องเป็นบอกว่าเป็นปรัชญาของบริษัทตั้งแต่ต้นฮะเราเราพยายามเน้นไปที่การทำความเข้าใจลูกค้า
ครับ
นะฮะในการออกแบบ Product ให้มันให้มันแตกต่างแล้วก็มันมันแก้ pain point แล้วก็ในเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรต่างๆในการใช้ชีวิตเนี่ยเราพยายามเน้นไปที่จุดนั้นคือตัว Product จริงๆนะเหมือนที่เราเรา run ตัวแบรนด์ของมิตรของเราไปก็คือตัว Craft a Life You Love ก็คือดีที่สุดคือใช้ชีวิตในแบบที่คุณรักแล้วเราก็พยายามเน้นนะฮะทั้งแบบบ้านทั้งตัวสโมสรทั้งตัวโครงการเนี่ยให้เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับก็ได้รับการตอบรับที่ดีจากลูกค้าจนสามารถทำได้ทั้งยอดขายยอดโอนได้ตัวเลขออกมาที่น่าพึงพอใจนะฮะส่วนอีกตัวหนึ่งที่ที่คิดว่าเป็นตัวช่วย
อือฮึ
engine หลักๆที่ที่ทำให้การเติบโตนี้ออกมาดูดีก็คือเราเราเน้นไปเรื่องการ เจ วี ในการร่วมลงทุนนะครับอย่างปีที่แล้วเนี่ยเราเรามีบริษัทต่างชาติมาร่วมลงทุนอยู่เนี่ยประมาณสามสามบริษัทนะครับประมาณ
อืม
หกโครงการและพร้อมทั้งมีตัว เจ วี ร่วมกับผู้เจ้าของที่ดินอีกสองโครงการนะครับตัวนี้ก็เป็นหนึ่งใน engine ในการช่วยนะในเรื่องผลประกอบการเรื่องตัวเลขต่างๆนะเนื่องจากเหมือนได้เม็ดเงินได้กำลังเสริมในเรื่องการลงทุนการขยายตัวนะครับก็จะเป็นปัจจัยหลักๆที่ทำให้บริทาเนียเนี่ยเราเราเติบโตได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับปีที่แล้วนะครับ
อืม อืม องค์ประกอบสนับสนุนที่เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วมาปีนี้ยังอยู่หรือไม่และมีเพิ่มเติมด้วยหรือเปล่า
ต้องแบบว่า ต้องเพิ่มอยู่แล้วนะฮะมีอยู่
อือฮึ
เน้นให้มันเยอะขึ้นด้วยซ้ำนะครับยกตัวอย่างเช่นปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
เราเปิดโครงการแค่เก้าโครงการนะฮะมูลค่าประมาณ
อืม
หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านนะครับปีนี้เรา เรามีแผนที่เราจะเป็น บริษัท แนวราบที่ชั้นแนวหน้าของของประเทศให้ได้ครับเพราะงั้นปีนี้เรามี ได้ที่ดิน secure ที่ดินมาแล้วเนี่ยเรามีแผนที่จะเปิดโครงการ ยี่สิบโครงการนะครับมูลค่า
อืม
ครับ
ประมาณ สองหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านนะครับ
อือฮึ
เช่นเดียวกันกับอย่างที่ว่า engine หลักตัวที่แล้วปีที่แล้วเรื่อง เจ วี ปีนี้เราก็คงเน้นทำอย่างต่อเนื่องแล้วก็ จะใช้คำว่าเพิ่มมิติใหม่ขึ้นมาอีกทีนึงก็ได้นะครับเราพยายามโฟกัสไปที่การ พยายามเชิญชวน
ครับ
ร่วมทุนกับเจ้าของที่ดินนะครับเพื่อจะมาร่วมกันลงทุนในการพัฒนาที่ดินแปลงสวยๆแปลงใหญ่ๆเนี่ยนะครับ
ครับ
อืม
เพื่อเป็นการขยายฐานในการสร้างโครงการของเราอีกนะครับเพราะงั้นก็ต้องใช้คำว่าเอาของที่มีอยู่เดิมนะฮะที่ที่เราคิดว่าทำได้ดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็มาทำให้เยอะขึ้นในปีนี้แล้วก็คงจะเยอะขึ้นในปีถัดๆไปด้วยนะครับ
อือฮึ ครับ
อืมเอาสรุปในเชิงตัวเลขสักนิดหนึ่งนะสิ้นปี หกห้าที่ผ่านมาเนี่ย
ครับผม
backlog อยู่ที่เท่าไหร่แล้วก็ปีนี้เราวางเป้า presale วางเป้ายอดขายแล้วก็ในแง่ของกำไรสุทธิเนี่ยว่าจะเติบโตอย่างไร
ครับปีสิ้นณสิ้นปีนะครับเรามี backlog อยู่ประมาณพันพันสามสิบล้านเศษๆนะครับ
อือฮึ
ครับ
ก็ พอร์ตส่วนใหญ่ของ backlog เนี่ยจะไปอยู่ที่ตัวเวลกับเวียซึ่งซึ่งคิดว่าน่าจะทำยอดโอนสามารถแปลง backlog มาเป็นตัวมูลค่าการโอนได้ประมาณสัก คิว สาม คิว สี่ นะฮะ น่าจะ
อือฮึ
อืม
ประมาณสักเกือบเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะสี่ร้อยกว่าล้านนะครับ
อืม
ส่วนที่เหลือของ backlog นี่ก็จะทยอยไปตามโครงการต่างๆนะครับก็ก็เป็นไปตามธรรมชาติของแนวราบนะครับก็คือส่วนใหญ่จะเป็นบ้านที่สร้างเป็นเฟสที่
ครับ อือฮึ
ซื้อเดือนซื้อเดือนนี้เดือนหน้าก็โอนละก็จะทยอยทยอยโอนสะสมไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
ส่วนตัวเลขของปี ปีนี้ที่วางไว้นะครับเราวางยอด Pre-sale อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านนะครับนะครับแล้วก็
อืม
อือฮึ
ตัว รายได้ในระวาง total อยู่ที่ประมาณ เก้าพัน ล้านครับก็จะเป็น
อือฮึ
รายได้จากการโอนประมาณ แปดพัน ล้านนะครับแล้วก็รายได้พิเศษเดือนประมาณ
ครับ
พัน ล้านนะครับ
อืมๆนะครับ
กำไรนะฮะเราก็ยังมองเรามองค่อนข้างยัง conservative นะเราคิดอยู่ที่ประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เศษๆนะครับอยู่ที่ประมาณ
อือฮึ
หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ
ครับ
ล้านนะครับ
ครับ
ที่วางไว้เป็นเป้านะครับ
อืม
อืมนะครับเอ๊ะถ้าดูจาก ยี่สิบ โครงการที่ปีนี้ที่เรามีเป้าหมายที่จะเปิดแบบนี้ครับมันจะเป็นสัดส่วนที่เอ่อเป็นส่วนของเราเองกับสัดส่วนที่เป็น
ครับ
เจ วี เนี่ยเอ่อแบ่งกันยังไงครับตรงนี้ครับ
ณณตอนนี้ต้องต้องบอกว่าตัว ทั้ง ยี่สิบ โครงการเนี่ยปกติ
ครับ
เจ วี มันแบ่งเป็นสอง สองประเภทอย่างที่ว่านะครับก็คือเจ
ครับ
วี ที่ร่วมทุนกับต่างชาติกับ เจ วี ของ Landlord นะครับ
อือฮึ
ตัวทั้ง ยี่สิบ โครงการเนี่ยเป็นโครงการที่เราได้ที่ดินแล้วนะครับแล้วก็
อือฮึ ครับ
มีแผนพัฒนาแล้วนะครับในระหว่างทางเนี่ยเราก็เริ่มที่จะคุยกับ
อือฮึ
เจ วี ทางต่างชาติรายใหม่ๆแล้วว่ามีโครงการไหนจะมาร่วมสนใจบ้างนะครับ
อืมครับ
เช่นเดียวกันนะตัวตัว landlord เนี่ยเราเรามีอยู่
อื มนะครับ
ตอนนี้เรามีอยู่ใน pipeline อันนี้เป็นเป็นของของปีหน้านะถ้าถ้าของปีนี้ที่จะเปิดปีนี้เราน่าจะมีอยู่สักประมาณสองโครงที่จบแล้วนะครับที่จะเปิดในปีนี้นะครับ
ครับ อือฮึ อืม ครับเอ๊ะถ้าดูแล้วเอ่อ
อันนี้ความหมายก็คือว่า ยี่สิบโครงการเนี้ยเราเปิดโครงการโดยปกติอยู่แล้วนะครับเปิดตามแผนแล้วส่วนโอกาสในการ
ครับ อือฮึ อืม อาครับ
เจ วี ก็
อือฮึ
ทยอยทยอยคุยไปเรื่อยๆใน ยี่สิบ โครงการนี้นะครับสำหรับปีนี้นะครับ
ครับครับ
ประมาณนี้ถ้าส่วนปีหน้าของอะไรเนี่ยก็จะเป็นแผนของที่แม้จะทำปีนี้แต่ก็เป็นแผนของเปิดของปีหน้าอะไร
ครับ อืมนะครับเอ๊ะขอเป็นความรู้นิดหนึ่งครับระหว่างตัวของเอ่อทำเองมี
นะครับ
เจ วี ที่เป็น เจ วี กับเอ่อทุนต่างชาติแล้วก็ เจ วี กับเจ้าของที่ดินเนี่ยเอ่อในแง่ของ margin เนี่ยตัวไหนดีกว่ากันครับถ้าดูจากที่ผ่านมา
จริงๆมันมันได้ประโยชน์ หลายๆอย่างทั้ง margin ทั้งอย่างอื่นฮะอย่างตัว
ครับ
ตัวตัวแรกที่เราได้แน่ๆก็คือเรา
อืม
เราเหมือนเราได้เราประหยัด equity นะครับเราสามารถจะ
อืม ครับ
ได้ ใช้ใช้เงินในการลงทุนโครงการน้อยกว่านะครับ
อืมครับครับ
มันทำให้เรามีกำลังในการไปเปิดโครงการใหม่ๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆต่อๆไปนะฮะ
อืม
ส่วนอาแยกเป็นสองประเด็นละกันครับตัว เจ วี ต่างชาตินะนอกจากได้เรื่องนั้นนะสิ่งหนึ่งที่เราเราจะได้นะอย่างยกตัวอย่างที่เราทำกับทาง โนมุระของญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ
เราก็ยังได้โน้ตฮาวได้อะไรเข้ามาโนมุระนี่เป็นบริษัท
อือฮึ
อันดับต้นๆที่ทำด้านอสังหาด้าน property management ของของญี่ปุ่นนะครับเพราะงั้นเวลาเขามาทำกับเราเนี่ยเขาก็เหมือน
ครับ
แชร์โน้ตฮาวให้เราด้วยนะครับว่าออกแบบยังไงอะไรยังไงนะซึ่งตัวเนี้ยเราคิดว่าเราสามารถที่จะ
อืม ครับ
take benefit จากตัวเนี้ย
อืม
ในระยะยาวได้นะครับเป็นส่วนหนึ่งของของต่างประเทศนะครับของพวก
อืม
เจ วี ใหญ่ๆนะครับส่วนเจ
อืม
วี Landlord เราเนี่ยก็อย่างที่ว่า ซื้อที่ดินที่ดินแปลงสวยๆเนี่ยมันมันค่อนข้าง
อือฮึ
ใช้ equity ใช้อะไรเนี่ยเยอะในการพัฒนานะพอเราได้ร่วมกับ landlord ซึ่งเขาจะ
ครับ
เราจะได้ทั้งตัว equity และอีกตัวนึงก็คือพอมันเป็นผู้ร่วมทุนแล้วเนี่ยเราจะได้ความเชี่ยวชาญความชำนาญในพื้นที่ของ
อือฮึ
landlord เนี่ยมาช่วยเราด้วยนะตัวนี้ก็เป็นโมเดลที่เราคิดว่าน่าจะเป็นโมเดลที่ดีแล้วก็คงผลักดันทำกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ
อืม อืม อืมๆนะครับนะครับ
อ่ะทีนี้กลับมาดูสถานการณ์โดยเฉพาะในแง่ของความต้องการนะครับหรือว่า demand ของภาคอสังหานี่มันกลับมาเป็นปกติมากขึ้นแล้วหรือยัง
เอาจริงๆนะครับอย่างที่ว่าปีนี้ยังไงก็ เขาเรียกว่าอะไรอนาคตมันคงสดใสกว่าสองปีที่ผ่านมานะนะในปีที่เรา
อืม
เจอโควิดเจอหลายๆสถานการณ์อย่างปีที่แล้วเจอทั้งโควิดเจอทั้งสภาวะสงครามเจอทั้งอะไรเนี่ยดูชุลมุนวุ่นวายหมดนะครับปีนี้ยังไงเนี่ย
ครับ อือฮึ ครับ
พอเปิดตัวแล้วยังไงเนี่ยเปิดประเทศแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าโมเมนตัมของ ของเศรษฐกิจเนี่ยมันมันคงจะเริ่มดีขึ้นนะฮะดีมาต่างๆยังไงคงคงคิดว่าคงพัฒนาขึ้นแต่
อืม
ในขณะเดียวกันนะฮะมันก็ยังมีเรื่องลบๆที่เราคงต้องต้องพิจารณาอยู่นะในในใน
ครับ อือฮึ
อืม
สถานการณ์ปัจจุบันก็คงในภาพรวมก็คงมองว่าเป็น มีอนาคตที่สดใสนะแต่คงต้องระมัดระวังในบางเรื่องแล้วก็
ครับ
มันมีความท้าทายในบางเรื่องนะครับแล้วก็คิดว่าคงจะ ให้มองภาพรวมถึงคงคิดว่าจะดีขึ้นเรื่อยๆเป็นลำดับนะครับคิว
อืม
หนึ่ง ก็น่าจะดีกว่าปีที่ผ่านมานะฮะ คิวสอง
ครับ
ก็ก็คงจะดีขึ้นเรื่อยๆเหมือนคน ฟื้นไข้นะฮะค่อยๆสะสมพลังค่อยๆอะไรไปสำหรับตัวผู้บริโภคตัวประชาชนนะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าให้มองอย่างนี้นะครับ
อืม อืมอืม โอเคก็มองภาพระยะยาวไปเนี่ยนะฮะ
ครับ
องค์รวมก็น่าจะได้เห็นพัฒนาการสำคัญเกิดขึ้นกับภาคอสังหาแล้วก็ตัวของบริทาเนียเอง
อืม ครับผมครับอืม
เอ่อแต่ระยะสั้นอาจจะมีปัจจัยลบเอ่อยกตัวอย่างเช่นเรื่องเทรนด์ดอกเบี้ยขาขึ้นทั่วโลกเหล่านี้มีผลไหม กับยอดขายของเรา
ก็จริงๆมันมันเกิดกระแสนี้มาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วล่ะเราก็รับมือจัดการกันค่อนข้างได้ดีอยู่แล้วสำหรับสำหรับ
อืม
ภาคธุรกิจของประเทศไทยนะฮะก็ถามว่ามีผลไหมก็ มีผลแต่ว่าเราบริหารจัดการได้อยู่แล้วนะครับก็ค่อยๆอย่างที่ว่ามันต้นทุนมันก็ประกอบทั้งต้นทุนก่อสร้างต้นทุนการเงินต้นทุนค่าใช้จ่ายเนี่ยก็
ครับ
อืม
บริหารจัดการแล้วก็ ดีที่ว่ามันมันมาเป็นเขาเรียกอะไร เป็น แพทเทิร์นแล้วก็เป็นอะไรที่
ครับ
ระยะยาวค่อยเป็นค่อยไปนะครับก็ค่อยๆจัดการมันไปนะครับ
อืม
อืมๆๆ
เอ๊ะปัจจุบันนี้หรือว่าที่ผ่านมานี่เรามีเอ่อผู้ซื้อนะครับเป็นต่างชาติเยอะไหมครับคุณสุรินทร์
ครับ สำหรับแนวราบนะฮะแนวราบของของบริทาเนียเนี่ยก็ไม่ไม่ค่อยเยอะนะครับไม่ค่อยเยอะเนื่องจากว่าถ้าดูพอร์ตบริทาเนียจริงๆเนี่ยพอร์ตบริทาเนียจะอยู่ที่ตัว
อืม
บ้านของเราจะอยู่ในประมาณสักตัวบริทาเนียเนี่ยเยอะนะประมาณสี่ล้านแปดล้านอะไรทำนองนี้นะครับซึ่งก็
อือฮึ
ก็จะมีมีต่างชาติบ้างนะฮะแต่ว่าไม่ไม่เยอะนะถ้าจะมีก็จะมีอยู่ที่โครงการที่ราคาสูงๆหน่อยพวกเบลกวีอะไรทำนองนี้นะครับ
ครับ อืมๆนะครับเอ๊ะมันมีอีกส่วนหนึ่งของบริทาเนียเองของเราดูเหมือนก็จะไปในต่างจังหวัดด้วยเอ๊ะตรงนี้มองตลาดต่างจังหวัดยังไงฮะ
ก็เป็นตลาดที่ น่าสนใจนะแต่ว่าก็ต่างจังหวัดก็เป็นตลาดที่
ครับ
ต้องบอกว่ามีความเฉพาะของมันนะนะ
อืมๆครับ
มีความยากของมันนะครับมีความเพราะงั้นบริทาเนียต้องต้องบอกว่าเราจริงๆแผนปีนี้เราอาจจะเปิดต่างจังหวัดอยู่ สามสี่ จังหวัดแต่ว่าณปีนี้เราเริ่มหาที่ดินของต่างจังหวัดสำหรับในอนาคตค่อนข้างเยอะแต่ว่าฮะตลาดต่างจังหวัดบริทาเนียมองว่า
อืม
มันมีความเฉพาะตัวมีความท้าทายเพราะงั้นต้องศึกษาค่อนข้าง
ครับ อืม อือฮึ
ใช้เวลา
ครับ
ละเอียดแล้วก็
อือฮึ
เขาเรียกอะไรลงไปดูค่อนข้างลึกซึ้งจริงๆนะฮะตอนนี้บริทาเนียที่ดูก็คือเรา
ครับ
เราเริ่มจริงๆก็เริ่มเลือกแล้วนะฮะว่าเราจะดูที่
อือฮึ
สนใจที่จังหวัดไหนบ้างนะแน่นอนนะฮะจังหวัดท่องเที่ยวใหญ่ๆภูเก็ตเชียงใหม่เนี่ยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่เศรษฐกิจมันบูมมัน
ครับ อืม
ท่องเที่ยวกลับมาละ
ครับ
ภาวะความต้องการเยอะอยู่แล้วนะแต่สิ่งที่บริทาเนียเรา
อืม
นอกจากจังหวัดพวกนี้แล้วเรายังมองไปพวก หัวเมืองใหญ่ๆนะครับที่มี
อือฮึ
เขาเรียกอะไร จี ดี พี ของประชากร
ครับ
สูงๆอาจจะดูไม่หวือหวานะครับแต่เหมือนมีคนมีสภาพเศรษฐกิจดีนะพิษณุโลกนะครับนครสวรรค์สุราษฎร์ธานีเราเราเริ่มไปดูแล้วนะครับแล้วก็เริ่มการศึกษาอย่างที่ว่าตลาดต่างจังหวัดค่อนข้าง
อืม อือฮึ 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 อือฮึ
เราค่อนข้างระมัดระวังในการไปเนื่องจากว่า absorption rate หรือว่าภาวะการซื้อขายอะไรเนี่ยมันมันคงไม่เหมือนกรุงเทพเพราะงั้นเราไปก็คง
อือฮึ
ใช้เวลาศึกษาแล้วก็ไปแบบ
อือฮึ
ค่อนข้างมั่นคงแล้วก็เตรียมแผนค่อนข้างละเอียดละออในการไปในต่างจังหวัดแต่ละจังหวัดนะครับก็คิดว่าไปแน่ๆนะครับแล้วก็ไปด้วยไปในหลายๆจังหวัดที่เราเริ่ม
อือฮึ ครับ
mark ไว้แล้วนะฮะหลังจากดูข้อมูลทางเศรษฐกิจดูอะไรเนี่ยเริ่มเริ่มมี mark มีอะไรลงไปศึกษาค่อนข้าง
อืม
เยอะแล้วนะครับ
ครับอืม
มีที่ทางที่เราดูใน
นะ
pipeline อยู่ประมาณหนึ่งนะครับ
อืม นะครับ
อืม
ครับ
อ่ะเดี๋ยวดูสุดท้ายนิดหนึ่งคุณสุรินทร์เอ่อปัจจุบันนี้ Inventory เราเหลือเยอะไหมครับในแง่ของเอ่อโครงการที่อาจจะยังจำหน่ายไม่หมด
ครับ ก็ตอนนี้ก็ยังคุมอยู่ประมาณเราจริงๆเราเซตไว้ด้วยด้วยความที่เราระมัดระวังตั้งแต่ปีที่แล้วนะฮะ
อืม
เรื่องการบริหารต้นทุนการเนี่ยเราพยายามเซตไว้อยู่ประมาณ inventory ประมาณสองเท่าของยอดขายเฉลี่ยของแต่ละเดือนก็คงจะอยู่ยังคิดตัวเลขนี้อยู่อย่าง
อืม
สม่ำเสมอนะครับ
โอเคแต่ดูอย่างนี้คือ
อืม
ครับผม
โครงการเราก็ขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะแต่ backlog เนี่ยมีอยู่แค่ประมาณสัก
ครับ
พันสามร้อย ล้านมันสะท้อนว่าเราสามารถที่จะเปลี่ยนมันเป็นยอดโอนได้เร็วหรือเปล่า
อย่างที่ว่านะครับธรรมชาติของแนวราบคือเราเราใช้คำว่าเราเราไม่ได้สร้างเหมือนคอนโดที่ว่าสร้างเสร็จทั้งตึกแล้วโอนใช่ไหมฮะเราจะสร้างเป็นเฟสไปนะครับอย่างที่บอก
อ่า อ่า
อืม
สมมติว่าเรา absorption rate เราเดือนละสิบหลังนะฮะแผนก่อสร้างเราก็จะสร้างยี่สิบหลังอะไรทำนี้เพื่อทยอยเป็นเดือนๆไปเพราะงั้นยอดโอนมันจะมาแบบสม่ำเสมอตัว
อืม
backlog ก็จะขึ้นเป็นระยะระยะทุกเดือนตามยอดขายเช่นเดียวกันก็จะโอนเพื่อเป็นเดือนๆไปตามตามยอดโอนเหมือนกันเป็นกราฟแบบ linear แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
อืมโอเคอ่ะ
อืม
ประมาณนี้นะครับ
เมื่อสักครู่ท่านบอกว่า Pre-sale ปีนี้ตั้งเป้า หมื่นแปดพัน ล้านรายได้ เก้าพัน ล้านแล้วก็กำไรสุทธิ
หมื่นสามพันล้านครับผมนะฮะ
เอ่อ หมื่นสามพัน ในส่วนไหนนะครับ
ครับผม Pre-sale ครับ Pre-sale ครับ
อ๋อ Pre-sale เป็นหมื่นสามพัน
Presale
ไม่ใช่ หมื่นแปดพัน นะ
ครับผม
โอ้ขออภัยครับขออภัยจริงๆอ่ะ
ครับ
หมื่นสามพัน ล้านรายได้ เก้าพัน ล้านอันนี้ confirm นะที่ตั้งเป้าไว้
ครับ
อืม
นะฮะแล้วก็กำไรสุทธินี่ตั้งเป้าเติบโต
ครับ
สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ครับกำไรสุทธิประมาณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ล้านนะครับ
โอเคอ่ะคุณสุรินทร์วันนี้กราบขอบพระคุณครับ
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับผมครับผมครับขอบคุณครับครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
คุณสุรินทร์สหชาติโภคานันท์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของทางบริทาเนียนะครับหรือว่า BRI นั่นเอง
อืม ครับ อือฮึ นะครับ ถ้าดูจากตัวเลขที่ท้ายๆที่พูดถึง เอ่อ Presale กับตัวยอดขายเนี่ยน่าสนใจฮะ ตัวรายได้เนี่ย เก้าพัน ล้านเนี่ย ถ้าเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา เขาทำได้อยู่ประมาณสัก หกพันสามร้อย ล้าน ก็ถือว่าเติบโตอย่างมีนัยยะเหมือนกันนะครับ
อืม
นะฮะ
อ่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอสังหาริมทรัพย์นะครับในกลุ่มของทาง
ครับ
Origin Property ก็ดูแล้วเป็นกลุ่มที่ มันมีหลายมิตินะ
<chuckles> เออ
ที่น่าศึกษา
ครับ
นะครับ โดยเฉพาะเรื่องของ business expansion ของกลุ่มนี้เนี่ย
อืม ครับ
นะครับปัจจุบันที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะ
ครับ
ก็มีตัว Origin ใช่ไหมครับ
อา
มี Britannia
ครับ
มี Primo
อา
Primo นี่คือล่าสุดจากกลุ่มเขา Primo ก็จะทำงานด้านนิติอาคารนะฮะการบริหารจัดการต่างๆที่เกี่ยวข้อง
ครับ อืม ครับ
กับ property
อาๆๆครับ
นะฮะ ก็เป็นในแง่ของการสร้างความสะดวกสบายนะฮะ ตลอดจนเรื่องของการรักษาความปลอดภัยให้กับลูกบ้านในโครงการ
อืม อืม
ของทั้ง Origin ที่เป็นแนวดิ่ง
ครับ ครับ
แล้วก็มี Britannia ที่เป็นแนวราบ
อา อาใช่
นะครับแล้วก็หลังจากนี้จับตาอีกหนึ่งบริษัทในเครือคือ One Origin
อา
ที่จะเป็นพวกธุรกิจโรงแรมร้านอาหาร
อาใช่
นะฮะก็เป็นในส่วนของขาธุรกิจที่สร้าง
ครับ
recurring income
อืม
นะครับหรือว่ารายได้
ครับ
สม่ำเสมอให้กับกลุ่มของ Origin นะครับก็ดูแล้วน่าจับตามองทั้งกลุ่มจริงๆ